อ่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยครั้งหนึ่งนะครับผมก็ วันนี้กลับมาอยู่กับเกม Last War นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆผมจะมาแนะนำในส่วนของกิจกรรมราตรีสีเลือดนะครับกำลังจะมาแล้วก็การ์ดต่างๆนะครับว่า มันมีผลอะไรแบบไหนอย่างไรบ้างนะครับก็สำหรับวันนี้นะเพื่อนๆราตรีสีเลือดกำลังจะมา ตอนนี้กิจกรรมกำลังจะเกิดขึ้นแล้วสังเกตเห็นว่าบ้านทุกหลังนะครับ <laughs> เริ่มปิดตัวลงนะครับมืดตึ๊บเลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าราตรีสีเลือดเนี่ยเพื่อนๆมันจะมีเอฟเฟกต์นิดหน่อยนะครับคือหมอกดำเนี่ยมันจะหนาขึ้นการใช้ไฟฟ้าของเรานะครับเราก็จะต้อง ใช้แบบหนักหน่วงเลยนะครับเอาง่ายๆก็คือละแวกรอบๆตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นหมอกดำปกคลุมเลย ซึ่ง เดี๋ยวจะพามาดูตรงนี้นะเพื่อนๆ อ่า ในส่วนของแสงไฟนะครับถ้าสังเกตดูดีๆนะครับใน ช่วงราตรีสีเลือดเนี่ย เพียงแค่เพื่อนๆเปิดหลอด แอล หนึ่ง เท่านั้นนะครับจะใช้ไฟฟ้าถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย ต่อนาทีเลย นะครับซึ่งมันโหดร้ายมากจริงๆนะครับสำหรับในช่วงของราตรีสีเลือดเนี่ยดังนั้นแสงไฟต่างๆนะครับก็มีผลนะเพื่อนๆแล้วถัดมาเพื่อนๆในช่วงราตรีสีเลือดเนี่ยมันดีอย่างไรเพื่อนๆจะต้องคอยตี monster ให้ได้นะครับเยอะที่สุดเพราะว่าอะไรเพราะว่าตรงนี้นะครับ ในส่วนของการตีมอนแล้วก็ elite ต่างๆเนี่ยครับมันจะ reset เป็นเลเวลหนึ่งใหม่แต่ของรางวัลที่เพื่อนๆจะได้นะครับคือ มาคาทาเมะ ตัวนี้นั่นเองนะครับแล้วก็เราก็จะมีรางวัลการตีครั้งแรกเป็นแร่สควอตนะครับแล้วก็หินต่างๆพวกเนี้ยไปอัพในส่วนของ เพิ่มความต้านทานแถมยังได้เศษกลยุทธ์ต่างๆด้วยในการตีมอนก็เช่นเดียวกันนะเพื่อนๆเนี่ยถ้าเพื่อนตีเลเวลสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเนี่ย เพื่อนๆก็จะได้ในส่วนของแร่ทาคาเมะด้วย นะครับซึ่งแร่ทาคาเมะเนี่ยมันดีอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูตรงนี้นี่ มันจะอยู่ในร้านค้ามาคาทามะนะครับตรงนี้เพื่อนๆสามารถนำเศษตรงเนี้ยไปแลกของรางวัลชั้นดีได้ สิ่งของที่ดีที่สุดในร้านค้านะครับก็ย่อมจะเป็นตัวนี้เลยแพ็คการ์ดคุณภาพสูง ตอนนี้แพ็คการ์ดกลยุทธ์นะครับเปิดขึ้นเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆในส่วนของตรงนี้นะครับซึ่งแพ็คการ์ดมัน ทำหน้าที่อย่างไรแล้วก็เซตอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของ ห้องโถงอาชีพมันจะอยู่ในนี้ นะครับแล้วก็ จะอยู่ในการ์ดกลยุทธ์ข้างล่างตรงนี้นั่นเอง นี่มันจะเข้ามาแล้วนะครับ ดังนั้นมันก็จะมีในส่วนของติดตั้งการ์ดหลักแล้วก็การ์ดเสริม โดยที่การ์ดสีทองเนี่ยครับตรงนี้นะเพื่อนๆแพ็กการ์ดกลยุทธ์คุณภาพ ยู อาร์ นะครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะรับได้คือร้านมาคาธรรมะนั่นเอง ดังนั้นนะครับเมื่อกิจกรรมมานะครับจำนวนแลกเปลี่ยนเพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ แล้วก็สุ่มไปอีกนะครับ ว่าจะได้การ์ดแบบไหนนะครับ แต่การ์ด ยู อาร์ เนี่ยผมบอกว่ามันน่าจะดีอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ถ้าเทียบสีนะครับ ก็เลือกใช้การ์ด ยู อาร์ ไปเลยนะครับ อันนี้คือง่ายๆเลยนะครับสำหรับตัวผมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมค่อยมาเจาะลึกในส่วนของการ์ดกลยุทธ์กันอีกทีนึง แต่เบื้องต้นผมมาบอกวิธีการได้รับของการ์ดก่อนนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งเพื่อนๆคือ ตรงนี้นะเพื่อนๆเพื่อนๆจะสังเกตเห็นแมวใน minimap นะครับเนี่ยเมื่อซูมเข้าไปจะเป็นแมวกวัก ตรงนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับ ตัวเนี้ยมันก็จะ drop พวกแพ็กการ์ดกลยุทธ์ระดับ เอส อาร์ แล้วก็ระดับ เอส เอส อาร์ แล้วแต่เลเวลของตัวแมวนะครับ แล้วก็ระดับขึ้นไปเรื่อยๆ ตัวนี้เราก็สามารถ drop ได้เหมือนกันนะครับสำหรับในส่วนของการ์ดกลยุทธ์ แต่หลักๆนะครับ การ์ดที่จะ drop นะครับ ก็คือมันจะเข้าในส่วนของราตรีสีเลือดตรงนี้นะครับ เนี่ยเมื่อเพื่อนๆทำการตีต่างๆนะครับ เขาก็จะ drop ในส่วนของการ์ดกลยุทธ์มาด้วยครับ ตรงนี้ผมมองว่าก็คุ้มค่าอยู่นะครับสำหรับในส่วนของกิจกรรมราตรีสีเลือดพยายามนะครับ เมื่อกิจกรรมนี้มานะครับ พยายามทำไงก็ได้นะครับ ไปให้เลเวลสูงที่สุดเท่าที่เราจะตีไหวแล้วกันเอาแบบนี้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็พามาแนะนำในส่วนของราตรีสีเลือดนะครับ ช่วงเนี้ยมันจะเป็นช่วงที่บ้านเนี่ยมันจะมืดมิดสนิทเลย เพราะว่าสังเกตนะครับ ถ้าผมเปิดหลอด แอล หนึ่ง นะครับ ผมนำไฟฟ้าได้เพียงแค่ หนึ่งพันแปดร้อย ต่อนาที แล้วผมเปิดหลอด แอล หนึ่ง การใช้หลอด แอล หนึ่ง ใช้ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน เลย สองร้อย ต่อนาที ซึ่งมันก็เอาง่ายๆว่าเปลืองไฟแล้วกันนะครับ มันก็ไม่ไหวนะครับ ไม่ไหวจะเคลียร์ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอให้เล่นเกมให้สนุกนะครับ ขอบคุณนะครับ วันนี้มาแนะนำเพจเติมเกมที่เปิดให้บริการมากกว่า แปด ปีนะครับเพื่อนๆ ทางร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เข้า Facebook แล้วพิมพ์ไปได้เลยนะครับ เจน้ำการค้าเพื่อนๆ เติมเร็ว เติมไว โอนเข้าบัญชีบริษัท หายห่วงเรื่องการ refund ถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆ